สวยเกินกว่าความสวยร่าเริงสดใส ใครๆชื่นชมตลอดมา งดงามดังจันทร์ฉายพร่างกายขอบฟ้าไม่คิดว่าจะมาได้พบเจอ เธอทำให้ความร้อนกลับเป็นชุ่ม เย็นใครเห็นก็ชื่นใจอยู่เสมอ เธอสวยที่ความคิดจิตใจของเธอแต่งเติมความอ่อนหวานให้โลกนี้ หนึ่งในร้อยเธอคือดวงดาวที่คอยนำทาง รอยยิ้มของเธอเปลี่ยนแปลงคืนวัน เธอเหมือนฝันที่กลายเป็นจริง หนึ่งในร้อยเพียงเธอที่คู่ควรทุกสิ่ง เธองดงามจากในใจ
และสำหรับการจัดการประกวด Miss Thailand Universe ในครั้งนี้ถือเป็น ปีที่สิบแล้วนะคะ เป็นครั้งที่สิบแล้ว ซึ่งที่ผ่านมาค่ะเวทีแห่งนี้ก็ได้คัดสรรสาวงามนะคะที่มีคุณสมบัติเป็นตัวแทนในการทำกิจกรรมดีๆ รวมถึงสร้างสรรค์สังคม รวมถึงได้สร้างชื่อเสียงนะคะให้กับประเทศไทยในหลายๆโอกาสในหลายตำแหน่งด้วยกันมาโดยตลอดนะคะ และในปีต่อไปก็เช่นกันค่ะและในช่วงต้นของการแถลงข่าวในวันนี้นะคะ ก็อยากจะให้ทุกท่านได้ร่วมรำลึกไปกับภาพแห่งความประทับใจ รวมถึงภาพของความสวยงามของพวกเธอเหล่านั้นตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะคะ เราจะไปชม วี ที อาร์ ภาพความประทับใจเหล่านั้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม จนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด กันค่ะ ขอเชิญชมค่ะ
ของเธอแต่งเติมความอ่อนหวานให้โลกนี้ หนึ่งในร้อยเธอคือดวงดาวที่คอยนำทาง รอยยิ้มของเธอเปลี่ยนแปลงคืนวัน เธอเหมือนฝันที่กลาย
เมื่อกลางปีที่ผ่านมาประเทศไทยได้ดังไปทั่วโลก เมื่อกวินตราโพธิจักร ได้รับการประกาศชื่อให้ได้รับรางวัลชุดแต่งกายประจำชาติยอดเยี่ยมบนเวทีประกวด Miss Universe สองพันแปด ณ ประเทศเวียดนาม ปีนี้กองประกวดได้รับเกียรติจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีและเกาะสมุย เป็นเจ้าภาพจัดการเก็บตัวและทัศนศึกษา ผู้เข้าประกวดทุกคนก็จะได้สัมผัสกับแหล่งธรรมะและความงดงามของเมืองร้อยเกาะ ได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์การเรียนรู้ในการอยู่ร่วมกัน
เราจะเริ่มรับสมัครกันก็ดังเช่นทุกปีที่ผ่านมาคือใช้เวลาสามวันนะครับ วันศุกร์ที่หก เสาร์ที่เจ็ดวันอาทิตย์ที่แปดมีนาคมสามวันนะครับ ก็ สมัครได้ที่ศูนย์ประชาสัมพันธ์ของกองประกวดโรงแรม sofitel centara grand กรุงเทพครับเก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะครับวันสุดท้ายก็ต่อเวลาให้นิดหนึ่งถึงทุ่มครับ
ผู้คนทุกสิ่ง เธองดงามจากในใจลึกซึ้ง เธอคือหนึ่งในใจ หนึ่งในร้อยเธอคือดวงดาวที่คอยนำทาง รอยยิ้มของเธอเปลี่ยนแปลงคืนวัน เธอเหมือนฝันที่กลายเป็นจริง หนึ่งในร้อยเพียงเธอที่คู่ควรทุกสิ่ง เธองดงามจากในใจลึกซึ้ง เธอคือหนึ่งในใจ เธองดงามจากในใจลึกซึ้ง เธอคือหนึ่งในใจ เธอคือหนึ่งในใจ